<laughs> ไม่เอาครับ ระวังตกนะลูก ว้าว ส้มเต็มเลย <laughs> จะเอาไปขายหรือไง เดี๋ยวเอาไปแจกเขา อุ้ยลูกใหญ่ใหญ่อุ้ยดูลูกนี้ ยังไม่สุก สุกไม่เต็มที่นะเนี่ย เนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลย ไหน ดู สีส้มๆเนี่ย ส้มไอ้เข้มๆเนี่ยมันหวาน ไอ้นี้มันจะหวานเปรี้ยวๆ อันนี้มันจะเปรี้ยวนำหวาน นี่ โอ้ อันนี้หวานแน่นอนอันนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้ปันสุกทางโน้นน่ะ เอาไปแจก
We boy. Boy is
It's a big orange.
big orange.
Yeah.
My orange. Hey.
Yeah, your orange.
Yeah.
You want orange juice?
No, pie the big pie.
Why?
The big rock queen. No.
ค่ะ
ดู
ฮัลโหล ลักกี้ เมียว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  เมียวเมียว มาจากไหน ฮะ ลักกี้
The excavator! The excavator! Matt, the big excavator. Matt, the big excavator. Matt, the big excavator. Bye, excavator. Matt, bye bye, excavator.
บายบาย
Bye bye. I together, Matt.
เอาไปฝาก ข้าง
That one.
ส้มเยอะแยะแบบนี้ทำอะไรกินดีเนาะ ทำแยมส้มไหม เอามาคั้นทำน้ำส้ม แมทธิวชอบกินน้ำส้ม ให้เด็กๆกินด้วย ขนาดเก็บตั้งเยอะแล้วนะคะเนี่ยยังเหลือเต็มต้นเลย ต้นมันเยอะต้นใหญ่ อีกฟากโน้นก็ใหญ่ใหญ่ บูย ดูลูกนี้ อันนี้ใหญ่ใหญ่มาก ทำแยมส้มทำอะไร แต่ว่ามัน กินไม่หมดก็เอาไปแบ่งเขา อันนี้ว่าจะเอาไปใส่ในตู้ปันสุก เดี๋ยวจะเอาเพิ่มอีกเยอะๆ เป็นครุๆเลย เอาไป มันมีแอปเปิลด้วย ผลไม้มีเยอะก็เอาแบ่งปันกันกินนะคะ ตู้ปันสุก อยู่นี่ก็มีตู้ปันสุกนะ ใครยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยดูคลิปไปดูได้นะ เคยถ่ายคลิปไว้แล้วค่ะ ตู้ปันสุกที่นิวซีแลนด์ก็มีนะ อันนี้จะเอาไป แบ่งปันเขา ไหนลองหัดทำ พอเราต้องไปล้างมือให้เรียบร้อย เราทำของกิน โอเค
Watch out, please. Here. Mine. Why?
เก่งจังเลยครับ
Little orange juice. Really? I go.
I saw way back.
กิน
นี่นะคะทุกคนเรากำลังจะเอา ส้มไปไว้เนาะ กำลังเอาส้มไปแจกจ้า ข้างๆนี้นะคะก็จะเป็น สวนนกกีวีค่ะ ตอนนี้ไม่มีนกออกมานะคะ เดินไปก่อน นี่ถ้าข้างๆนะคะถ้าเราจับไปเนี่ยเห็นไอ้เหล็กนี้นะมันช็อตนะคะ เคยโดนช็อตครั้งนึงโคตรเจ็บเลย นะคะทุกคน โหนี่นะคะโอ้ย ว้าว ส้มมาเยอะเลย Look at that โอ้โห ส้มเยอะมาก ช่วงนี้นะคะ มีแต่คนเอาส้มมา โห ดูสิ อันนี้อะไรอ๋อ ทางนี้ไปทางนี้ มีแอปเปิลด้วย แอปเปิลกล้วยส้ม นี่นะคะ โอเค แอปเปิลนะคะ โอ้โหส้มเยอะมากร้านขายส้มหรือเปล่าเนี่ย โอเคไปกัน
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ